สวัสดีครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุดนะครับ โคกหนองนาโมเดล หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลขวาวไร่นะครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ กับ พื้นที่โคกหนองนาโมเดลพื้นที่4ไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างของพื้นที่นะครับ อยู่ที่ 29 เมตรนะครับ แล้วก็ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะ แบ่งทำเป็นพื้นที่โคกหมดเลยนะครับ จะมีเป็นพื้นที่ บ่อน้ำนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่โคกนะครับ ยกระดับพื้นที่สูงขึ้นอย่างนี้นะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่ในส่วนของการเพาะปลูกต้นไม้นะครับ ป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่างนะครับ ก็จะไม่เป็นพื้นที่นานะ เพราะว่าพื้นที่ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ไร่หมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่สวน นะครับ พื้นที่สูงนะครับทำสวนกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะแนวในส่วนของการขุดบ่อน้ำดินทรายนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายของดินนะครับ แล้วก็เผื่อจะเป็นแนวทางในการขุดออกแบบของพี่ๆได้นะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนของพื้นที่หน้าแคบนะครับ ก็จะมีความ ยาวนะครับ ข้างหน้าจะแคบนะครับ เราเลยต้องขุดบ่อในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำโมเดลทรงยาวนะครับ จะเป็นทรงฟรีฟอร์มยาวไปข้างหลังนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีอ้วนบ้างผอมบ้างนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่5เมตรนะครับ แล้วก็จะขุดเป็นชั้นเป็นเบิร์มลงมานะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นดินทรายทั้งหมดเลยนะครับ ดูการตกแต่งของเรานะครับ เวลาเราตกแต่งเสร็จเนี่ย เมื่อเวลาน้ำซึมออกมาเนี่ย ก็จะมีรอยเซาะ รอยสไลด์นะครับ ของน้ำนะครับ เวลาน้ำไหลออกมาเนี่ย นะครับ ดินทรายก็จะไหลมากับน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้บ่อของเราเนี่ย พังทลายสูงนะครับ เราเลยใช้วิธีการขุดนะครับทำเป็นชั้น 1 2 นะครับ ส่วนชั้นที่2นับจากข้างล่างนะครับ ก่อนถึงชั้นบนนะครับ เราจะ จิกลงไปเป็นร่องอย่างนี้นะครับ แล้วทำการวางท่อ PVC นะครับ เวลาน้ำไหลออกมาจากข้างๆนะครับ ก็จะเต็มในส่วนของพื้นที่ ขอบๆนะครับ หรือว่าฝนตกลงมานะครับทำให้ดินเนี่ยไม่สไลด์ลงไปกลบในส่วนของตาน้ำนะครับ ก็จะไหลในส่วนของผ่านท่อ PVC ลงไปนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหลของน้ำนะครับ ที่เราวางท่อทะลุไปนู่นนะครับนี่นะ ก็เราทำการเก็บงานมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงรอบตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น วิธีการ ขุดบ่อน้ำดินทรายนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลาย การชะล้างของดินลงมากลบในส่วนของพื้นที่บ่อคืนนะครับ พอเวลาเราขุดเสร็จอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะ หว่านข้าวนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายได้ แล้วก็ค่อยลงแฝกนะครับ ข้าวเนี่ยก็จะโตไวกว่าหญ้าแฝกนะครับ เราควรที่จะหว่านข้าวแล้วก็ปลูกหญ้าแฝก แล้วก็ห่มฟางนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยในเรื่องของการลดการพังทลายนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีพื้นที่ดินทรายนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ได้นะครับ การขุดร่องน้ำอย่างนี้นะครับ รอบพื้นที่เลยนะครับนี่ นะครับ ความสวยอาจจะไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าเป็นดินทรายนะครับ เราก็ ค่อยกดตกแต่งนะครับ ในส่วนของการ slope ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 องศานะ 30 ถึง 40 องศานะครับ จะไม่ชันดิ่งนะครับ เราจะใช้วิธีการ slope ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไล่เก็บงานรอบอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ กับโคกหนองนาพื้นที่ 4 ไร่นะครับหน้าแคบยาวนะครับ รถขุดโคมัสุนะฮะ PC 210 นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ยาวไปนู่นเลยนะครับ จนถึงท่อน้ำจนถึงแท่งน้ำตรงนู้นเลยนะครับ200 กว่าเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แคบนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้การแบ่งพื้นที่ของ ญาติพี่น้องหรือว่าของพ่อแม่เนาะทุกวันนี้เขาจะแบ่งให้พื้นที่ของเราเนี่ยติดถนนนะครับ พอการแบ่งพื้นที่ของเราก็จะ แคบลงไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จะซอยยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะ เป็นของเครือญาติอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะปลูกมันเนาะนะครับ นี่จะยาวไปนี่เลยนะครับ ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ยาวนะครับ การขุดของเราก็ ต้องประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ต่างระดับด้วยนะครับ การขุดบ่อของเราก็จะเน้นในเรื่องของความยาวนะครับ แล้วก็ขนาดจะแคบลงนะครับ ในส่วนของความลึกเราก็ต้องเจาะเป็นหลุมเป็นสะดือน้ำเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ แล้วก็จะมีทางรถวิ่งนะครับ จากหน้ามาถึงหลังนะครับ แล้วก็วางท่อทีละจุดทีละจุดเพื่อจะให้น้ำไหลจากข้างบนลงสู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุดบ่อน้ำดินทราย แล้วก็พื้นที่หน้าแคบได้นะครับ นี่นะครับ น้ำที่เห็นตรงนี้ก็เป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ หรือว่าเป็นน้ำซับนะครับ น้ำซับก็คือน้ำที่ออกจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำก็จะไหลจากที่สูงลงมานะครับ ลงมาที่ต่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็พามาชมแนวทางในการขุดนะครับ พื้นที่บ่อน้ำดินทรายนะครับ ตรงนี้จะเหมาะกับพื้นที่ดินทรายแล้วก็ดินโซนอีสานนะครับ เราก็ควรที่จะทำร่องนะครับ หรือว่าคลองไส้ไก่ขนาดเล็กๆนะครับ เพื่อจะลำเลียงน้ำลงที่จุดเดียวนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ